สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมีนนะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็เป็นการ เปิดแบบโดยรวมแล้วก็ทั่วไปเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ พลังงานดีๆเรารับไปนะคะ พลังงานที่ไม่ดีก็ เอาไว้ตรงนี้เนาะ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ ความสัมพันธ์มีปัญหามีประเด็นกันเนาะ คนที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วอะ นกก็ไม่อยากให้เข้ามารับชมแล้วรู้สึกไม่ดีนะ มาดูกันเลยค่ะ พลังงานของชาวราศีมีนนะ สองไม้นะคะ คุณ มีพลังงานของการรอคอยนะคะอืม Knight of Swords King of Swords Three of Swords ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนะ อ่า Knight of Cups Queen of Swords จริงๆนะเนี่ย ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยขึ้น Two of Swords นะ อืม มาดูนะคะ อ่า ตัวคุณเองอาจจะมีพลังงานของการรอคอยหรือคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนไกลก็ได้ คนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้ มีเรื่องของระยะทางนะคะ มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้วยนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ที่นกเห็นนะ อือฮึ คือตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ อาอาจจะต่างคนต่าง ไม่คุยกันหรือเปล่านะคะเอ่อตัวคุณกับเขาเหมือนมีแต่การรอคอยนะคะ อืม มีการเสียความรู้สึกกันไหม ทำร้ายจิตใจกันไหมที่เห็นนะคะ ขึ้นสามดาบหรือว่า คุณอาจจะ รู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ นะคะ หรือเขาคบซ้อน นะ คนคนนี้คุณรู้สึกชอบมากๆ รู้สึกถูกใจนะคะ รู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะ ตัวเขาตัวคุณนะคะ แต่คุณและเขานะคะ ในเรื่องของอีโก้ ในเรื่องของ การนิ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่แพ้กันเลยนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ คู่ขึ้นในสำรับเนี่ย คุณและเขาเนี่ย ทั้งฟอร์มทั้งอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ ไม่ยอมกันเลยนะ แต่ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกัน แล้วก็มันคลิกกันอยู่นะคะ อืม มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่ที่คุณได้คุยกับเขานะ แต่มันก็มีปัญหากันเกิดขึ้น อาจจะเพราะว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา มีมือที่สามเข้ามานะคะ อืม อาจจะเพราะว่าคุณอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะ ที่ก็เลยทำให้มีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ มีปัญหากันตอนนี้เหมือนต่างคนต่างนิ่งนะคะ อืม ทั้งๆที่ก็ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่นะคะ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ ที่นกเห็นนะ ขอดูนะคะ อดีตของชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กถือถ้วย คุณคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณหรือเปล่านะคะ The Tower อ๋อ มีเหตุการณ์นะคะ จบกันไป พังกันไป หรือว่าจับโป๊ะแตกกันได้นะคะ หรือว่าคุณเสียความรู้สึกนะคะ กับใครสักคนหนึ่งมากๆ คนที่คุณรักคุณแคร์ นะคะ คุณเสียใจนะ อดีตที่ผ่านมานะคะ เจ็ดถ้วย หนึ่งเหรียญ คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณ คุณรู้สึกว่าเขาใช่ คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ บางท่านบางคนนี้แบบคุยกันมานาน แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังเรื่อยๆอยู่นะคะ ไม่คืบหน้านะคะ มัน มันเหมือนเดิมอยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่ ไม่พัฒนาสักทีนะ คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างที่บอกไปนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากันหรือคุณ เสียความรู้สึกเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะ จบจะพังกันไปแล้วก็ได้นะคะ บางท่านบางคนนี่คือจบกันไปเลย แบบกระทันหันนะ หรือว่าทะเลาะ ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงนะ ขึ้น The Tower เนี่ย เขาดูว่า เขานะคะ เขาคนที่ชาวราศีมีนอยู่ด้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็ดไม้ค่ะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ เขายังอยากพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ ในวันที่คุณอาจจะ หันหลังให้กับเขาแล้วนะคะ คือตอนนี้คุณอาจจะมองไปข้างหน้านะคะ คุณอาจจะมองไปที่อนาคตของคุณแล้วนะคะ คุณอาจจะหันหลังให้กับเขาแล้ว แล้วเป็นวันที่คุณ ออกจากความสัมพันธ์แล้ว เขากลับอยากจะพยายามที่จะทำอะไรเพื่อคุณนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เออ เจ็ดดาบนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะ เออ เขาไม่ชัดเจนกับคุณ แต่เขารู้สึกดีกับคุณนะ คุณคนนี้ อืม เขา เขาเหมือนกับว่ารู้สึกดีกับคุณ แต่ไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณสักทีนะ ที่นกเห็น เออ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ นกว่าเขาส่องคุณนะคะ ส่องคุณดูคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันหรือไม่นะคะ เขาก็ยังรักและยังรู้สึกดีๆกับคุณ ยังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ อยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ ในวันที่ รู้สึกว่าคุณจะไปแล้วจริงๆเนี่ยแหละนะ อ่านะนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะได้รับการให้อภัยได้รับโอกาสนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะกำลังคิดวางแผนการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้โอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ บางท่านบางคนคุยกับคนในเครื่องแบบนะคะ เอ่อเป็น วิศวกรก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบความเร็วหรือนักกีฬาก็ได้นะคะ เอ่อทหารราชการตำรวจนะคะ หรือเป็น ที่ให้ผู้ที่ให้คำปรึกษานะคะ เออนะ เป็นนักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เออนะ อืม แล้วคุณล่ะคะชาวราศี มีน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ เก้าเหรียญ คุณก็รู้สึกคิดถึงเขาแหละนะ ตัวคุณเองนะ คุณไม่ได้ลืมอะไรขนาดนั้นนะ คุณยังหนักอกหนักใจคิดมากเรื่องของเขาอยู่ แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ คุณอาจจะอยากเข้าหาเขา อยากจะง้อเขาหรือ คุณก็มีอารมณ์แบบงอนๆอยู่เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า เสียใจเสียความรู้สึกกับเขาอ่ะ คุณก็ยังรู้สึกดีกับเขา แต่คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขา รู้สึกว่า เขาทำในสิ่งที่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังอะเนาะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ อืม ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ กับคุณต่อไปคะชาวราศี มีน คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คุยกับใครก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณก็คือว่า ตัวเขาเองเนี่ย อาจจะนิ่งเงียบหายไป แต่เขาจะเข้าหาคุณค่ะ เขาจะติดต่อคุณมาหรือพยายามที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะ มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ มองเห็นความสำความสำคัญของคุณมากขึ้น เขาจะติดต่อคุณมานะคะ อืม เขาจะกลับมานะคะ คืนดีกับคุณนะ คนคนนี้ อืม คนที่เคยแบบมีปัญหากันไป มีประเด็นกับคุณเนี่ย เขาจะต้องลดอีโก้ของเขาเองนะคะ เพื่อที่จะกลับมานะ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อ่ะ เขาดูว่าเขาอยากบอกอะไร ชาวราศีมีนคะ สิบดาบ เขาก็เจ็บ นะ เขาเจ็บปวดนะคะ หรือว่าหลังจากที่เงียบนิ่งกันไป หลังจากที่จบกันไปนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วนะคะ ว่าการไม่มีคุณมันเป็นยังไงนะคะ มันเจ็บปวดแค่ไหนนะ ขึ้นสิบดาบเนี่ยนะ อืม ตัวเขานิ่ง ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เรามาดูกันนะคะว่า เรามาดูกันว่าแนวโน้มนะคะสรุป หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนคะ The Lover ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ คนคนนี้ยังไงก็ยังไม่ขาดกันนะ ยังจะได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ คุณและเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมาก อาจจะเป็นคู่อาจจะเป็นคู่กันแบบ twin flame อะนะ ขึ้น The Lover เนี่ยนะ คือจะยังมีการได้พิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อยู่นะ จะมีการได้เคลียร์ได้คุยได้จัดการกันนะคะ ได้ จัดการปัญหาได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะอืม ขอดูคนโสดหน่อยละกันนะคะ นกขอดูคนโสดของ ชาวราศีมีนหน่อยค่ะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดก็ไพ่สามไม้นะ The Moon คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึก เออ คนโสด คุณรอใครบางคนที่จบกันไปแล้วหรือเปล่า ความรู้สึกของคุณยังรักเขายังรอเขาอยู่นะ เออ นกเห็นขึ้นสองถ้วยนะคะ คนโสดเนี่ย คุณยังไม่ไปไหนเลยนะคะ คุณยังอยู่กับการรอคอยอยู่นะ แล้วก็ยังเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ได้นะ คุณยังรอคนที่มีประเด็นกันไป คนที่จบกันไปนะ รอให้เขากลับมา คุณยังรักเขาอยู่นะคะ นะ อืม จะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมคะ คนโสด เด็กถือดาบนะคะเดทโอ้โห ตัวคุณเองเนี่ย ไนท์ถือเหรียญ ถามว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม พลังงานคนใหม่ยังไม่โดดเด่นนะ ยังยังเป็นการที่แบบว่ายังเฝ้าดูสถานการณ์ดูคนเก่าๆอยู่นะคะ ยัง ยังอยากไปต่อกับคนเก่าอยู่นะคะ พลังงานของคนใหม่ยังไม่โดดเด่นนะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะ The Chariot คุณอาจจะกำลังพยายามที่จะ move on อยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง หรือว่าถ้าคุณ move on ได้แล้วจริงๆ พลังงานของคนใหม่จะเข้ามานะคะ ขอให้คุณแบบ ตัดใจและเริ่มต้นใหม่กับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อน เห็นไหมคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณก็จะได้ โอกาสใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆที่เข้ามานะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับ ความรักที่ดีที่คู่ควรนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอบคุณนะคะมากมายเลยนะคะสำหรับ ผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ